มีเรื่องที่บ่น่าเกิดขึ้น แต่ว่าก็ได้เกิดขึ้นจนได้ในครอบครัวของอีหล่าอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเป็นเรื่องอีหยังเฮามาคุยกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ มีเรื่องที่บ่ดีบ่เป็นตาฮักที่เขาไปว่าให้แม่หน่อยก็เพิ่งเคลียร์กันฮอกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็มา ว่าให้ในเพจของพ่อเอกอีกเนาะค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่บ่น่าเว้าบ่น่าว่าก็ยังมีคนมามาว่าเนาะค่ะก็ยังเว้ากันยังบ่ได้จบ เอามื้อนี้ในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เพิ่นก็ได้โพสต์ขึ้นมาอีกเนาะค่ะว่าพ่อแม่คุณคงสอนมาดีถึงได้มาบูลลี่คนอื่นทำให้ ทำให้ได้ดีกว่าเขาก่อน ค่อยมาว่าเขา แสดงว่ามีคนเข้าไปบูลลี่อีหล่าเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งคนเข้าไปเพิ่นก็โพสต์ไว้ในหน้าในหน้าเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเลยค่ะ พี่น้องบ่ปิดหน้าพร้อมค่ะ คนคนเนี่ยบ่ฮู้ว่าจิตใจเฮ็ดด้วยอีหยังเนาะค่ะ ถ้าจะมองไปอ่ะ เหมือนกับจะอิจฉาอีหล่าบ่คะพี่น้อง อิจฉาครอบครัวของอีหล่าบ่คะ เป็นหยังคนไปว่าให้แม่น้อยแล้ว ยังมาว่าให้ให้พ่อเอกอีก แล้วก็ยังมาบุหรี่มืออีหล่าบ่จบบ่สิ้นนะคะ พี่น้อง เป็นหยังคือเป็นแบบนี้เพิ่นบ่ปิดหน้าเลยค่ะ เพิ่นก็เปิดหน้าให้เห็นเลย คนคนนี้ก็ บ่แม่นเด็กน้อยแล้วนะคะ เป็นหยังคือคือความคิดเป็นแบบนี้ ป้าแขกมองแล้วว่าคนคนนี้น่ะ บ่แม่น FC ของอีหล่าหรอกค่ะ เพราะว่ามีผู้ติดตามแค่ร้อยเจ็ดสิบห้าคน บ่น่าเป็นบ่น่าเป็น FC ของอีหล่าเพราะว่าอีหล่าก็บ่ได้ใส่ใจในจุดจุดนี้แล้วเนาะค่ะ อีหล่าก็มองข้ามไป ตั้งนานแล้ว เปิดเผยไปตั้งนานแล้ว FC ที่ฮักอีหล่าก็บ่ได้มองว่านี่คือปมด้อยอีหล่าทุกคนก็จะมองว่านี่คือมือน้อยมือหมาน ผู้ใดก็อยากจับมือหมาน ส่วนหนึ่งที่เอาติปมือไปให้อีหล่าก็อยากเอาไปให้ให้อีหล่ารับด้วยมือหมานนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะอยากจะจับมือหมานของอีหล่าเนาะค่ะ คนพวกนี้น่ะ ป้าแขกว่าบ่ควรจะให้ความสำคัญโดยซ้ำเนาะค่ะ ควรจะมองข้าม หรือบ่ซั้นก็ลบไปเลย แล้วก็แต่ป้าแขกเขาไปเบิ่งเนาะค่ะ เขาไปเบิ่งกับมีหลายคนบอกว่า คนประเภทเนี่ย ถ้าสิมาป่วนอยู่แบบนี้ก็ให้ฟ้องไปเลยพ่อเอกให้พ่อเอกฟ้องไปเลย หลายคนก็บอกว่าเป็นคนหัวใจพิการ หัวใจบอดเฮ็ดบ่ได้จังเขาก็มาว่าให้เขาอิจฉาเขาตินี่จังซี้นะคะพี่น้องก็มีมีหลายคนนะคะเขาเขาไปคอมเมนต์ เอ่อว่าให้คนคนนี้น่ะเนาะค่ะ คนที่มาว่ามาบุลลีอีหล่าเนี่ยค่ะ แล้วก็มีหลายคนก็บอกว่าอ่ารถทัวร์พร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยังเดี๋ยวไปลงหน้าบ้านของคนคนนี้เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องทุกคนก็ฮักอีหล่านะคะนี่คือ FC อีหล่าตัวจริง FC อีหล่าตัวจริงทุกคนจะฮักอีหล่านะคะก็ซอยกันออกมาปกป้องเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่มาว่าให้อีหล่านี่ เบิ่งแล้ว บ่แม่นคนที่เป็น FC หรอกค่ะพี่น้อง FC อีหลาอีหลีล่ะจะจะบ่เป็นแบบนี้ FC อีหลาอีหลีมีแต่คนอยากจะจับมือหมานเนาะค่ะ บ่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกซึ่งเหตุการณ์จั่งซี้น่ะมันก็ น่าจะ น่าจะบ่มีแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่า อีหลาก็บ่ได้ปิดบังอิหยังแล้วเนาะค่ะ ทุกคนก็ยอมรับแล้วทุกคนก็ยอมรับแล้วก็ให้กำลังใจ ตำบ่นำมีแต่อยากจับนะคะพี่น้องอยากจับมือหมาน อ่าคนประเภทนี้ถ้าเป็นป้าแขกมองเนาะค่ะในเรื่องในส่วนตัวป้าแขกว่า อ่าบ่บ่ควรจะให้ความสำคัญของคนคนนี้ด้วยซ้ำค่ะพี่น้องพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันเฮ็ดให้เอ่อป้าแขกนึกถึงคำสอนที่ อ่าเป็นคติธรรมของหลวงปู่เสือเนาะค่ะที่เพิ่นได้สอนอีหลาไปหมู่บ้านนี่มีคำ สอนของเพิ่นข้อหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าคำพูดแสดงว่าเพิ่นรู้แล้วว่าในภายภาคหน้าอีหลาก็จะเจอคำเว้าที่ลบๆคำเว้าที่อ่าบ่ควรจะเอาเก็บมาใส่ใจแบบนี้หลายๆหรือคำเว้าที่เฮ็ดยั่วยุให้เราเกิดอ่าความโมโหขึ้นมาเนี่ยมันสิมีมาเรื่อยๆเพิ่นก็ย้านอีหลาหลุดหลุดตรงนี้เนาะค่ะเพิ่นถึงได้สอนว่าอ่าข้อหนึ่งว่าอย่าหลุดค่ะข้อต่อมาก็คือคำพูด เป็นคติธรรมของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นให้ระวังคำเว้าว่าอย่าหลุดกับสิ่งที่เข้ามา ในชีวิตของเฮาที่เป็นลบๆเพิ่นเพิ่งสอนไปเมื่อวานนี่ค่ะมื้อนี้โผล่มาแล้วค่ะแสดงว่ามันก็สิมีมาแบบนี้ไปเรื่อยๆก็สิมาแง่หน้าแง่หลังเอ่ออยู่แบบนี้เรื่อยๆมาเป็นเสี้ยนหนามแบบนี้อยู่เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆเอ่อหลวงพ่อเสือเพิ่นถึงให้คติธรรมในการ สอนใจของอีหลามาเนาะค่ะหมู่บ้านนี่เบิ่งติล่ะค่ะยังผ่านไปบ่เท่าใดเลยก็มีแบบนี้ออกมาแล้วนี่ล่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสอนล่วงหน้าเตือนล่วงหน้าไว้ให้ระลึกถึงคำเว้าเพิ่นเสมอจังซี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็เลยเฮ็ดให้ป้าแขกอดนึกถึงคำเว้าเพิ่นบ่ได้นะคะคำเว้าที่ลบๆก็ เฮาก็บ่ต้องไปใส่ใจเนาะค่ะก็ลบถิ่มไปเลยสมกับที่มันลบมาเฮาก็ลบถิ่มไปเลยบ่ต้องเก็บมาใส่ใจแล้วก็บ่ต้องไปต่อปากต่อคำกับคนพวกนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะต่อไปพวกเฮาก็เว้ากันแต่ได้เรื่องม่วนๆได้เรื่องสร้างสรรค์ลูกสาวลูกสาวเฮาเฮาก็ฮักของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็เชียร์ของเฮาไปค่ะมื้อใดอีหลาพาม่วนเฮาก็ม่วนมื้อใดอีหลาพาเศร้าเฮาก็เศร้าไปนำลูกค่ะแต่ว่าส่วนหลายคุมื้อนี้ก็มีแต่พาม่วนเนาะค่ะหยอกพ่ออยู่ พ่อก็เป็นดารารับเชิญแม่นบ่คะมื้อนี้เป็นแขกรับเชิญ ค่ะย้อนว่าพ่อถ่ายหนังคายอ้อดนพอหนังคายอ้อออกมานี่เดี๋ยวพ่อสิพาอีหลาจับพันล้านหรืออีหลาสิพาพ่อจับพันล้านอีกบ่ดนเนาะค่ะพี่น้องสิ่งที่ลบๆก็ มองข้ามไปซะหรือบ่ซั้นก็ลบถิ่มออกจากจิตใจลบออกลบถิ่มออกไปจากสายตาของเฮาไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อแลง ก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาเอ่ออุ๋งอิ๋งพ่อโจแล้วก็ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะ ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้ามาคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ